น่าใช้มากๆเลยนะครับเขาจะมี2ไซส์ให้เลือกนะ มีไซส์ M กับไซส์ L นะครับไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L นะครับพี่ๆในตะกร้าเหลืองๆนะครับยกกล่องไปเลยนะครับพี่ๆ12 คู่นะ เนี่ย12 คู่นะครับพี่ๆนะใส่แบบนี้เลยนะคือยืดหยุ่นได้ดีมากๆนี่เนื้อเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าใครใช้เป็นประจำนะใช้บ่อยๆใช้เป็นประจำนะครับผมแนะนำให้ซื้อยกกล่องไปเลยจะได้12 คู่เพียง140 บาทเท่านั้นเองนะครับตัวนี้เป็นไซส์ M นะครับปกติผมจะใส่ไซส์ L นะครับผมจะลองใส่ให้ดูว่าความยืดหยุ่นเขาดีขนาดไหนนะครับนี่ นะครับคือยืดหยุ่นได้ดีมากๆนะครับเหมาะสำหรับงานสวนงานผักงานไร่นะครับพี่ๆงานทำสวนเลี้ยงสัตว์นะครับตัวนี้บอกเลยนะครับผสมยงผสมยานะได้หมดนะครับดูเหมือนบางนะพี่แต่ว่าความยืดหยุ่นเขาดีนะตัวนี้เป็นรุ่นพรีเมียมด้วยนะครับพี่ๆหนา50 กรัมเลยนะครับตัวนี้ความหนานะครับจะอยู่ที่50 กรัมนะครับใครสนใจจะกดนะ12 คู่ยกกล่องไปเลย140 บาทพี่ ปกติเราซื้อคู่ละ25 บาทใช่ไหมไม่ต้องไปซื้อแล้วนะครับพี่ๆตัวนี้ บอกเลย กด